ผมรู้สึกว่าผมสำนึกบุญคุณของไอ้องค์กร
ใช
แกงหน่
่
ประกันสังคมนิดนึง
อไม้ใส่น้ำอ้อจ้อ
ว่าผมได้อะไรคืนมาที่แบบ
ประกันสังคมเนี่ยคุณปลื้มไม่เป็นอะไรไม่ได้ใช้เงินประกันสังคมแปลว่าคุณปลื้มทำบุญให้กับคนที่ป่วย
สวัสดีค่ะทุกคน กราบงามๆที่ตัก
เราช่วยกันนะ
วันนี้จะกินข้าวเย็น
ยามป่วยคนอื่นก็ทำบุญให้คุณปลื้ม
ใช่
คราวนี้
มันคือ safety net
มันมีข่าวซึ่งอาจจะอันนี้ออกมาแล้วมันขัดอารมณ์นิดนึง
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ
ครับ
นี่
เพิ่งเลิกงานจ้ะ
คือฝ่ายที่เขาเตรียมข่าวเขานำเอามาให้ทันทีเลย
ข่าวอะไรฮะ
มาจ้า
สำนักงานประกันสังคมฮะ
วันนี้เลิกงานเร็วนะ
เขาเลื่อนคิวฉีดวัคซีนนะ
ทำเอง
สำนักงานประกันสังคมนะฮะ
ครับ
บวบญี่ปุ่น
ได้มีการส่งหนังสือแจ้งเวียนไปยังสถานประกอบการในเขตกรุงเทพมหานครที่ประสงค์ให้ผู้ประกันตนเนี่ยเข้าฉีดวัคซีนตามนัด
หน่อไม้กระป๋องค่ะ หน่อไม้กระป๋องเด้อจ้า
ว่าจะขอฉีดวัคซีนในวันนี้เป็นวันสุดท้ายเพื่อปรับปรุงระบบชั่วคราว
พุ่นน่ะเห็ดเผาะกับเห็ดเผาะไทย
อืม
มาอยู่ในญี่ปุ่น
แล้วหยุดไปเปิดใหม่
พอได้กินอยู่
อันนี้ผมแสดงความเห็นใจกับบรรดาเพื่อนร่วมสถานที่ทำงานแต่ละแห่งด้วยนะ
แซ่บ
ครับ
กินข้าว
ที่รอลุ้นกันเนี่ยเขาจะเลื่อนไปเปิดฉีดอีกรอบเนี่ยคุณชูวัฒน์
ไม่กินอะไรเยอะ
28 มิถุนายน
โอ้โห2 สัปดาห์
กินแต่แกงหน่อไม้
ทำไมเลื่อนนานงั้นน่ะจะบ้าปะเนี่ยเฮ้ยบ้าปะเนี่ย
นี่ไง อุตส่าห์ชมประกันสังคมว่า
เฮ้ยอันนี้พูดโทษนะงี่เง่านะอย่างเงี้ย
ก็แสดง
จะเลื่อนบ้าอะไรนานขนาดนั้นนะครับปรับปรุงอะไรอ่ะ
ว่าของไม่มันเป็นเพราะของไม่พอแน่มันจะปรับปรุงอะไรเรา
สุดยอด
จะปรับปรุงอะไรสถานที่ฉีดมันพังพินาศหรือมันยังไงเฮ้ยอันนี้ทุเรศจริง
เฮ้ยนี่โชคดีนะได้ไปทันนะเนี่ย นี่คืออุตส่าห์รู้สึกดีใจว่าทั้งหมดมันเริ่มเป็นไปตาม
ดูข่าวไหม
step ใช่ไหม
อันนี้เอง
จาก Voice TV ที่เป็นลำดับแรกๆที่ได้ฉีดกลายเป็นอภิสิทธิชนแล้ว
ข่าวการเมือง
ไม่ได้เป็นคือมันเราตามคิวอะแหละแต่
แซ่บ
ตามคิว
ว่าเราเข้าคิวเร็ว ไม่คืออย่างนี้ผมอ่านต่อนะ
แต่อันนี้เฮงซวยจริงๆคือต้องมีคำอธิบาย
เดี๋ยว
ชัดเจนด้วยนะ
มันมาจากอะไร
เออ
ผมเดี๋ยวนะ
เขาไม่บอก
สุชาติข่าวนี้มันสั้นแสดงว่าเพิ่งออกมา
ใช่
บวบญี่ปุ่น
สุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นผลงานอยู่เนี่ยนะเขาบอกอย่างนี้ว่าจะปิด ศูนย์บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เพื่อผู้ประกันตนมาตรา 33 ในพื้นที่กรุงเทพ
อร่อย
ทั้ง 45 ศูนย์เนี่ย
เฮ้ย
โอเคอยู่
วันที่นี่ไม่ใช่ fake news นะผมอยากให้มันเป็นข่าว
จะปิดบ้าอะไรตั้ง
โอเคอยู่
2 สัปดาห์
จะบ้าเปล่าปิดทำไมอ่ะ
ปิดวันที่ 12 ถึง 27 มิถุนายน
เออ
ยืนยันว่าไม่ใช่ปัญหาวัคซีนไม่เพียงพอ
แล้วเป็นปัญหาอะไรที่ฉีดมันซุดหรืออะไร
เดี๋ยว แต่ข้อมูลจากบริษัทเอกชนมีความสับสนเฮ้ย
ครับ
อะไรของเขาอ่ะ
อ่อนหน่อไม้ก็อ่อนอยู่จ้ะ
ใครสั่งให้ปิดวะ
เฮ้ยอันนี้เลอะเทอะนะ
อันนี้เลอะนี่เรานี่เสียลมกลางรายการเลย
หน่อไม้ก็อ่อนอยู่จ้ะ
แล้ว
อุตส่าห์ดีใจอยู่
แล้ว 2 วันก่อน
โอ้ยเหนื่อย
เห็นคนอื่นไปฉีดกับประกันสังคมก็ชื่นชมว่าคุณสุชาติเป็นคนดี
กลับจากทำงาน
ผมยังชมผมเพิ่งชมสุชาติเมื่อเช้านี้เลย
ใช่ ดี
ผมเป็นคนนำชมฮะ
เหรอไม่เราไม่อยากจะชมรัฐบาลนี้แต่ว่าอันเนี้ย
ต้องเรื่องนี้แต่ถ้าวันนั้นชมวันนี้ก็ต้องด่าแล้วอันนี้เลอะเทอะจริง
ไม่หรือคุณสุชาติโดนใครไปเบรกอ่ะ
คืออะไรคือไม่
ผมว่าพูดไม่ตรง
อ่อนอ่อน
ไม่ตรงไปตรงมา
คือบอกว่าปิดเพื่อปรับปรุงสถานที่ฉีด 45 แห่งสถานที่ฉีด45แห่งมันพังพินาศพร้อมกันเห
หน่อไม้อ่อน
เขาทำดีมากแต่ละแห่งอ่ะ
รอ เออ อะอย่างที่ไปฉีดกันเนี่ย
เว้นระยะผมไป
ไอ้คอมเพล็กซ์ตรง
สิงห์คอมเพล็กซ์
เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ
สุดยอด ไม่มี
ผมไม่เชื่อว่าตึกเขามีปัญหาอะไรแล้วคุณปิดปรับปรุงอะไร
เจ้าหน้าที่พร้อม
คือ เขาพูดว่าจะปิดปรับปรุงศูนย์บริการแต่พบตอนสุดท้ายเนี่ยข้อมูลของบริษัท
อะไรอะ
มาเวลา
เอกชนมีความสับสนสรุปว่ามันเรื่องอะไร
เอกชนเขามีปัญหาคิวฉีดไม่ได้สับสนเลยสิ
อ่ะ
อะไรของเขาอะ
ทั้ง สองอันนี้ก็เลยกลายเป็นข่าวที่ไม่ตรงไปตรงมา
มาเวลานี้ กำลังวิดีโอ